ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆกลุ่มมีนบุรีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์ชัยเทมวงศ์นะครับ หรือพ่อน้องท็อป บริษัทท็อปรถสวยทั้งสามสาขานะครับ วันนี้ก็ผมเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เข้ามา ร่วมแชร์ประสบการณ์หรือมาโชว์ตัวในกลุ่มมีนบุรีนะครับ ตามที่น้องท็อปตั้งหัวข้อกลยุทธ์ในการขายเจ็ดหัวข้อนะครับ น้องท็อปอาจได้พูดไปแล้วสี่หัวข้อก่อนหน้านี้นะครับ น้องท็อปนำเสนอในเรื่องของการตลาดนะครับออนไลน์ นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Marketing นะครับเป็นการตลาดภาคโดยรวม นะครับแต่ในส่วนของผมสามหัวข้อหลังเนี่ยนะครับต้องเรียนว่า ไม่ได้มาจากการตลาดแต่มาจากประสบการณ์นะครับอย่างที่ผมได้ present ไปในรอบแรกนะครับประสบการณ์ของผมประมาณยี่สิบเจ็ดปีนะครับตั้งแต่เริ่มขึ้นมาเป็น เซลล์ขายรถนะครับจนเป็นผู้จัดการผู้บริหารของนักลงทุนผมดูแลอยู่ห้าสาขาอยู่ประมาณสักสิบกว่าปี นะครับแล้วก็ มาเปิดธุรกิจของตนเองท็อปรถสวยเริ่มตั้งแต่สาขาหนึ่งสาขาสองและสาขาสามจนมียอดขายในปัจจุบันนี้นะครับแต่ต้องเรียนว่า ทุกๆท่านที่อยู่ในกลุ่มมีนเนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจทุกท่าน นะครับทุกคนมีประสบการณ์ที่ดีอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยมีตั้งแต่หนึ่งสาขา สองสาขาสาม สี่ ห้าบางท่านมีเจ็ด แปดถึงสิบก็มีเพราะฉะนั้นทุกท่านเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะครับถือซะว่าวันนี้ผมณัฐพงษ์ในนามท็อปรถสวยนะครับมาแชร์ประสบการณ์ นะครับ ประสบการณ์ที่เราได้ทำและเราคิดว่าประสบความสำเร็จจากตรงนี้นะครับสามหัวข้อหลัง นะครับ อาจจะนำไปใช้ได้สักเล็กๆน้อยๆหรือบางส่วนผมก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ จริงๆแล้ว ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งยี่สิบกว่าปีเนี่ย ผมสั่งสมรวมกันเนี่ย ผมใช้หลักในการขายแค่สามหัวข้อ หนึ่ง รถสวย นะครับรถสวยเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับสอง ออกง่าย นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าออกง่ายเนี่ยเป็นอย่างไร สาม ไม่ต้องใช้เงิน นะครับรถสวยออกง่ายไม่ต้องใช้เงิน ไม่ใช้เงินดีผมคิดว่าการตลาดทั่วไป present ตามป้ายรถตามติดป้ายขายอยู่แล้วนะครับดาวศูนย์บาทออกรถไม่ต้องใช้เงินดาว เก้าพัน บาทหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นคือ เราต้องทำได้จริง นะครับ รถสวยจากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับผม เริ่มซื้อรถเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ผมมีคติในใจตัวเองว่าเวลาผมซื้อรถผมต้องเน้นรถสวย รถเดิมรถมีคุณภาพ ผมคงเส้นคงวาในการซื้อรถ ผมจะไม่ซื้อรถโดนรถชนหรือรถโทรม เพราะผมถือว่ารถพวกนี้ทำให้เราไม่เติบโต รถสวยท่านอาจจะกำไรน้อย แต่ท่านอยู่ได้นาน และธุรกิจท่านขยายแน่นอนสำคัญที่สุดพ่อค้าต้องยึดหลักคติในใจ นะครับถึงจะสวยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณต้องสวย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าเลือกเดินธุรกิจรถโดนอย่าเลือกเดินธุรกิจรถโทรม นะครับ เมื่อเราซื้อรถสวยแล้วเราต้องทำยังไงครับ เมื่อเราได้รถที่มีคุณภาพเกรด เอ แล้วหรือรถที่มีคุณภาพที่ดีแล้วนะครับแผนกตรวจสอบในการซื้อเข้าเป็นสิ่งสำคัญ หลังจากเราซื้อเข้ามาปุ๊บการตรวจสอบ สิบสี่ จุด สิบห้า จุด ยี่สิบสี่ จุดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่การตลาดคาซ้ำหรือบริษัทใหญ่ทำอยู่นั่นคือปัจจัยสำคัญ นะครับเราต้องตรวจสอบคุณภาพของรถเบรกดีไหม นะครับเครื่องยนต์ดีไหมแอร์เย็นไหมวิทยุกระจกไฟฟ้าก่อไฟท้ายแตกไหมอะไรก็แล้วแต่ต้องตรวจให้พร้อมแล้วซ่อมเพื่อเตรียมจะขาย นะครับ รถสวยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะพอรู้ข้อนี้อยู่แต่เพียงผมอาจจะบอกเกร็ดว่า หัวใจหลักของพ่อค้าในตลาดรถยนต์คือการเลือกซื้อรถที่สวยและมีคุณภาพอนาคตจะดี ข้อที่สองครับรถสวยออกง่ายออกง่ายนี่เป็นสิ่งสำคัญครับออกง่ายเป็นสิ่งสำคัญ ต้องเรียนนิดนึงว่า ท่านเจ้าของธุรกิจทั่วไปนะครับต้องเรียนว่าเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ไม่งั้นท่านเปิดเต็นท์ไม่ได้ท่านมีสาขาสองไม่ได้ท่านมีสาขาสามไม่ได้ ท่านน่ะเป็นฐานของธุรกิจอยู่แล้ว การที่ท่านเป็นฐานธุรกิจที่แข็งแกร่งท่านก็มีพนักงานสร้างพนักงานขึ้นมาสร้างผู้จัดการขึ้นมาสร้างทีมขายขึ้นมา คนในกลุ่มนี้เขาเรียกคนที่มาต่อยอดขายของคุณ แต่ต้องวงเล็บนะครับเขาไม่ใช่ฐานในการขายของคุณ เขาไม่ใช่ฐานในบริษัทของคุณ เพราะฉะนั้นการที่เรามีธุรกิจแล้วมีผู้จัดการมีลูกน้องหรือจะมีพนักงาน ยี่สิบ สามสิบ หนึ่งร้อย แต่ถ้าท่านไม่เข้าไปดูแลเข้าไปใส่ใจเข้าไปดูแลไปควบคุม ปล่อยให้พนักงานขายทำ ด้วยตนเอง ผมคิดว่า ธุรกิจมันก็โตได้ขยายได้แต่มันจะยั่งยืนหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยประสบการณ์ ผมดูแลทุกเคสเข้าถึงทุกเคสนะครับมองพนักงานขายดูแลผู้จัดการนะครับผมจะไม่ปล่อยให้เคสงานทำสัญญาแต่ละเคสเนี่ยมันเกิดความผิดพลาด ออกง่ายมันเกิดจากอะไรครับออกง่ายมันเกิดจากคนที่ตรวจคุณภาพของเคสก่อนเซ็นสัญญา เมื่อเราจองแล้ว นะครับพนักงานขายจองก็จะเรียกมาทำสัญญา แต่เขา มีความสามารถที่จะตรวจคุณภาพไหมครับว่าคนนี้ซื้อแล้วประวัติจะออกอะไรถ้าเอาคนนั้นมาซื้อแล้วจะประวัติยังไงคุณแม่ลูกหลานญาติพี่น้องเคสการคัดเคสให้มีคุณภาพก่อนเซ็นนั่นคือสิ่งสำคัญ ถ้าเซ็นไปแล้วประวัติไม่ผ่านจบแก้ไขก็ลำบากหรือต้องทิ้งแต่ถ้าเซ็นไปแล้วประวัติดี พี หนึ่ง พี สอง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ซี สาม เอ เอ บี บี ทุกอย่างนี้มันทำให้เดินต่อง่ายอันดับแรกเลยเราต้องเข้าไปดูแลเคสทุกเคส ผมเองคนหนึ่งนะครับยอดจองทุกวันปุ๊บทุกเช้ามาผมจะสกรีนเลยพนักงานขายคนนี้สกรีนเคสนี้เป็นยังไงเคสนี้เป็นไงทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิใช้คนนั้นสิแบบนี้สิก่อนเซ็นต้องพร้อม อย่ามาเซ็นแบบชนิดว่าเรียกมาเซ็นเฉยๆไม่มีประโยชน์ครับ นะครับ พอเคสคุณเซ็นแล้วเครดิตดีประวัติผ่านคุณทำยังไงครับ เป็นผมผมจะเลือกคัดเคสครับ ประวัติ A B C D A B C ถ้าลูกค้ากลุ่มพื้นที่ ลูกค้ากลุ่มสลิปโรงงานลูกค้ากลุ่มน่าเชื่อถือ ชัดเจนอยู่ในพื้นที่ผมปล่อยรถเลยนะครับ เอกสารครบผมปล่อยรถเลย นี่คือจุดขายของท๊อปรถสวยหรือการตลาดของผมมาตลอด การที่เราปล่อยรถไว แล้วทำได้จริงแต่ต้องสัญญาผ่านนะครับไม่ใช่ปล่อยรถเขาไปแล้วเรียกรถเขากลับมาสัญญาไม่ผ่าน ปากต่อปากที่จะนำเสนอกันไปว่าบริษัทเราออกง่ายครับที่นี่รถสวยออกง่ายมาเถอะมาคนไหนก็ออกได้ทุกคันถ้าคุณทำไม่ได้จริงเรียกรถเขากลับเสียทันทีนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องคัดเคส ต้องดูคุณภาพเคสตั้งแต่ก่อนเซ็นและต้องใช้ผู้มีประสบการณ์เข้าไปดูด้วย ไม่ใช่ปล่อยเซลล์มือสามมือสี่มือห้า บางครั้ง มันก็ไม่จบ นะครับเสียเคสด้วยแล้วเคสก็ปล่อยไม่ได้ไวด้วยต้องรอเอกสารต้องโน่นตรงนี้พอช้าไปแล้วลูกค้าก็ความต้องการก็น้อยลงแล้วปากต่อปากมันไม่กระชับมันไม่ไวเขาก็จะไม่บอกต่อกัน ความคิดและประสบการณ์ผมที่ผมคิดว่าทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ปากต่อปากเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นรถสวย ไม่ว่าจะเป็นการออกรถง่าย ทำสัญญาไม่ยุ่งยากและสำคัญที่สุดก็คือรถสวยออกง่ายไม่ต้องใช้เงิน ถ้าหันไปเห็นหน้าป้ายท๊อปรถสวยทั้งสามสาขาครับออกรถวันนี้ฟรีดาว เมื่อเราประกาศว่าเราฟรีดาวไม่จะศูนย์บาทหรือ เก้าพัน คุณต้องทำได้จริง นะครับเคสนี้ประวัติกู้ได้เก้าสิบห้า คุณขายเต็มคุณกำไร เคสนี้ประวัติเก้าสิบคุณกำไรน้อยลงหน่อยคุณก็ต้องทำเหมือนเดิมก็คือต้องฟรีดาวเขาเคสนี้ประวัติแปดสิบห้า คันไหนขายไม่ได้ คุณเปลี่ยนคันใหม่ให้เขาที่เราพอเหลือแต่เราต้องขายและยืนคำพูดคำเดียวว่าไม่ต้องใช้เงิน เคสไหนที่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆเราจะเจรจาลูกค้าอย่างชัดเจนสาเหตุอะไรแล้วมันต้องดาวเท่าไหร่พอใจไหมสำหรับคันนี้ไม่พอใจเปลี่ยนคันได้ไหมครับผมมีคันอื่น ลูกค้าต้องการอะไรครับ ลูกค้าต้องการมาดูรถยนต์ที่หนึ่งได้รถคุณภาพสวย ได้เซลล์หรือได้ผู้จัดการหรือใครก็แล้วที่คุยแล้วมันดูเหมือนง่ายออกได้จริง แล้วไม่นานทำสัญญาเขาออกได้เลย แล้วรับปากกับเขาว่าไม่ต้องใช้เงินนั่นสำคัญที่สุดครับ ผมคิดว่าการทำธุรกิจ กำไรน้อยแต่ขายมาก ดีกว่ากำไรมากแล้วขายน้อย ธุรกิจมันเติบโตต่างกันครับความยั่งยืนมันต่างกันครับ นะครับผมมั่นใจว่าทั้งสามหัวข้อผมเนี่ยทุกคนเพื่อนๆในกลุ่มมีนก็มีอยู่ในใจแล้ว แต่อยากฝากไว้อยากฝากบอกไว้ว่าผมยึดสามหัวข้อนี้เป็นคติหลัก ในการทำธุรกิจการค้าของผม และผมยืนอย่างนี้มาตลอดยี่สิบปี แล้วผมก็ก้าวก้าวก้าว ท๊อปรถสวยทั้งสามสาขาตอนนี้มียอดจองเดือนละประมาณสามร้อยกว่าคัน ทางจากด้านการตลาดของน้องท็อป มียอดปล่อยรถเดือนละร้อยกว่าคันผมมั่นใจว่ามาจากการตลาดที่ผมคิดค้น ฝากเพื่อนๆกลุ่มมีนไว้นิดนึงครับนะฮะ ตรงไหนที่คิดว่าดีตรงไหนที่คิดว่าชอบนำไปใช้ได้ผมจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับท๊อปรถสวยเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนครับสวัสดีครับ